บัดนี้วันที่8มกราคมพศ2568เป็นวันที่6ที่ข้าพเจ้าสุพรณีเกตแก้วขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระประลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย,ยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะ ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิดหนึ่งบทสวดชุมนุมเทวดาสัมันตาจักกวาเลสุอัตตลาคัดชันตุเทวตาสัตธรรมังมุลิลาชันสะสุนันตุสักข,ขโมคาทางังสักเคกกเมจลรูเปคีรีศิาระัตะเตจันทลริเควิมาเน ทีเปรลเทจจาาเมตารุวะนาคาหาเนเเคหาวัตถุมหิเเคเตภูมาจายันตุเทวาชละถทะลาวิสเมยักขะคันทัพพนาคาติดทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจานางสาถวูเมสุนันตุธรรมสวรกาโลอายัมพทันตาธรรมสวรกาโลอายัมพทันตา ธรรมมะสวนากาโลอยัมปทันตา 2. บทสวดบุตบทบูชาพระรัตนไตยอิมินาสักกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสักกาเลนะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสักกาเลนะธรรมังอ,มอิมินาสักกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ 3. บทกราบพระรัตนไตย อระหังสัมมาสัมพุทโธภักะวาพุทธังภักะวันตังอภิวาเทมิสวะคาโตภักะวตาธโมธัม,มังนามาซามิสุปฏิปันโนภักะวะโตสาวกะาสราังโคสรังคังนามามิ จีบทสวดนมัสการสิทธิคาสาสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมมณปาถะพุทธังสารนังัจามิธรมมังสารนังัจามิ สังฆังสลานาังัจชามิทุติยัมปีพุทธังสรารนาังัจชามิทุติยัมปีธรรมังสารนังัจชามิทุติยัมปีสังฆังสรารนังัจชามิตติยัมปีพุทธังสรารนังัจชามิตติยัมปิธรรมังสารนังัจชามิตติยัมปิสังฆังสรารนังัจชามิหกบทสวดสัจจกิริงงรานานยาคาถา นัตถิเมสารนางอัญยางพุทโธเมสารนางวะลังเอเตนัสัจจวัชเชนโสโธติเมโหตุสัพพาานัตถิเมสารนางอัญยังธรรมโมเมสารนางวะลังเอเตนัสัจจวัชเชนโสโธติเมโหตุสัพพาานัตถิเมสารนางอัญยางสร้างโคเมสารนางวะลังเอเตนัสัจจวัชเชนะ สโสติเมโหตูสัพพธาเจ็ดพุทธานุสติอิติปิโสภะควาอาลาหังสัมมาสัมพุทธโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกาวิทูอนุตตะโลปุริสธรมสรมมาาลาธิสัทเทวมนุษสานางพุทธโธภะควาตี 8ธรรมานุสติสวาคาโตภะคะวะตาธมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนายิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกะสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆ ยายาปฏิปันโนภาควัโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภาควัโตสาวกสังโฆยัติทังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสสะปุคละเอสสะภาควัโตสาวกสังโฆอานายโยปานายโยทักขินายโยอัญชลีกะลานิโย อนุตารังปุญญะเขตังโลกาสัตติสิบรตนาสูตรยานีทัพปูตานิสมาตานิภุมมานิวายานิวะอันตาลิเคสัพเพวปูตาสุมาณาภวันตุยะทยายโทปิสักกัจจสุนันตุภาสิตัง ตัสมาหิภูตานิสัมิสัพเพเมตังกโลุตมานุสิยาปชายะทิวาจารตตจารันติเยพลิงตัสมาหิเนลคัตตาอัปมัตตายังกินจีวิตตังอิทวาลุหูลังวาสักเกสุวายังรัตนังปณีตัง้งน,นโนสังอัติตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทตตางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุใช้ยังเวลาคังอมตังปณีตังยทัตยทัตชคาสักกายมุนีสมาหิโตนาเตนะธรรมเมนะสัมมติกินจิอิทัมปิยัมธรรมเมรตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเศทโตบริวันนายีสุจริงสมาธิมานาันตลิกันยามาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิทัมเมรตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยบุคลาอัตถาสตังปัจจธา จตลาลิเอตานิยุคานิโหนติเตทะขิเนยยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหภลานิอิทัมปิสักเคลตานังปานีตังเอเตนสัจเจนัสวัติโหตุเยสุปายุตตามนัสสาธททเถนะนิกานิโนโคตลา มะสาสามิเตปัติปัตาอามาตังวิคยหารัตธามุธานิพุติงพุช,ชามานาอิทัมปิสังเคตัตนังปณีตังเอเตนะสจเจนะสุวัติโยตุยะถินทะคีโลปัทวิงสิโตสิยาจะทุกพิวาเตพิอสัมปะกร,รมปิโย ตถปะมังสัพุลิสังวัามิโยอริยสัจจานิอเวจปสติอิทัมปีสังเครตานังปณีตังเอเตนะสเจนะสุวัติหูตุเยอริยสัจจานิวิภาวยันติคัมพีละปัญเยนะสุเทสิตานิกินจาปิเตหุนติผู้สัพปะมัตตา นาเตภวังอัถฐมะมาทิยันติอิทัมปิสังเคระตานังปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวัตสัทสนะสัมปทายะยะสัส,สุธรรมาชานิชัยตาภวันติสักกายทิฐิวิจิกินจิตันจะสศีลัพพตังวาปิยทัติกินจิจะ ตูหะปาเยหิจะวิปปมุตโตฉะจาพิฐานานิอาภัพภูกาตุงอิธัมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติโหตุกิจจาปิสสกัมมังกะโลติปาปะกังกาเยเณวาจายุทะเจตะสะวาอาภัพโพูโสตัสสะปติกิจาทายะ อาภาพตาทิฏฐปัทาัสาวุตตาอิทัมปิสังเคระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติอตุวันปะคุมเพยถาพุสิตักเเคคิมมหานามาเสปทมัสมิงคิมเหตตูปะมังธรรมวรังอเทสยินิพานคามิปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทระตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหูตุวโลวันยูวัทธโทวราหโลอนุตตโลธัมมะวังอะเทสยยอิทัมปิพุทเทระตานังปณนีตังเอเตนะสัจเจนะสุวติหูตุขีนางปุระนางะวังนติสัมภรังวิรัตตจิตตา ยะติเกภวัสสิงเตขีนพภีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีลายถายปัตติโตโปอิทัมปิสังเครตัตนังปณีตังเอเตนสัจเจนะสวัตถิโหตุยะนิทัพูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวอันตาลิเตขตทาคาตา เทวมนุษสป,ปูชิตังพุทธังนามัสสามะอุวัวติโหตุยานิทัูตานิสมาคตานิภูมานิวายานิวะอันตาลิเขตัถาคตังเทวมนุษสป,ปูชิตังทำม,มังนามัสสามะสุวัวติโหตุยานิทัูตานิสมาคตานิ ภูม,มานิวายานิวะอันตาลิเคนตถาคตังเทวมนุษสปูชิตังสังคังนามัสสามัสวัตถิโหตุสิบเอ็ด 11. อาตานาติยะปลิตสัพพโลควิมนิมุตโตสัพพสันตาปวัชิตโตสัพพเวละมะติกันโตนิพุตโตจะผู้วางภาวะสัพพิติโยวิวัชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวันภวัตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาายนาสีลิสะนิจังวุธาปะจายัมโนจัตาโลธรรมาวัทันติานุวันโนสุขังพลังสิบสองอาทิตตปริยายสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมย,ยังภักขวาขยายังวิหรารติขยาสีเสรสัตทิงพิขูสหเสนตันตลัลคูภักขวาพิขูอมันเตสิ สัพพังพิกเวอาทิตตังกินจะพิกเวสัพพังอาทิตตังจักขูพิกเวอาทิตตังรูปาอาทิตตาจักขูวิญญาณังอาทิตตังจักขูสัมผัสโสอาทิตโตยับจำพิตังจักขูสัมผัสจปัจชยอุปัชติเวทัยตังสุขังวาทุกขังวาอาทุกขะมาสุขังวาตามปีอาทิตตังเกนะอาทิตตัง อาทิตตังลาคัินาโตสักกินาโมหกินาอาทิตตังชาติยาชาลามเลนะโสเกหิปาลิเทเวหิทุเกหิโทมนะเซหิอุปยาเซหิอาทิตตันติวัฏามิโสตังอาทิตตังสัทธาอาทิตตาโสตวิญญาณังอาทิตตังโสตสัมัสโสอาทิตตังยัมปิตังโสตสัมปัสสปัชยา อุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอัตุขะมะสุขังวาตัมปิอาทิตังเกนะอาทิตังอาทิตังราคะกีนาโทสักกีนโมหะินาอาทิตังชาติปิชารามันรัเนนะโสเกหิปัลิเทเวหิทุเกหีธโมนะเสหิอุปยยาเสหิอาทิตันติวัฏามิ คานังอทิตตังคันตาอธทิตตาคานาวิญญาณังอทิตตังคานาสัมปัสูอทิตโยตยามปิดทางคานาสัมปัสปัช,ชย่าอุปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขาขมสุขังวาตัมปีอทิตตังเกนะอทิตตังอธทิตตังลาคักินาโทสักินาโทหักินาอธทิตตังชาติยาชาลามรารเนนะ โสเกหิปาลิเทเวิทุกเกหิโทมโหมะนัสเสหิอุปทายาอุปยาเสหิอธทิตันวะทามิชิวะหาอธทิตตาราสาอธทิตตาชิวะหาวิญญาณังอธทิตังชิวะหาสัมผัสโส อาทิตโตยามปิดทางชีวะสัมผัสปัจชยอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมาสุขังวาตัมปีอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังอาคคกนาโทสักนาโมหคกนาอาทิตตังชาติยาชารามารเนนะโสเกหิปาริเทเวหิทุเกหิโทมณสซหิอุปยาสิหิอาทิตตันติวัฏามิ กายโยอธทิตโตโภทัพภาอาทิตตาวกายยะวิญญาณังอาทิตตังกายะสัมผัสวอทิตโตยัมปิทางกายยะสัมผัสปัชยาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกังวาอทุกขะมัสุขังวาตัมปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคคินาโทสักคนาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชรามารเนนะ โุเกหิปาลิเทเวหิทุเกหิโทมานสเสหิอุปอุปยาเสหิอทิตตันติวัฏามิมโนอทิตโตธรรมาอธทิตตังมโนวิญญาณังอธทิตตังมโนสัมผัสโสอทิตโตยัมปิดทางมโนสัมผัสจปัชญาอุปัชติเวทายตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขะมัสุขังวา ตามปิอาทิตตังเกนะอาทิตตังอาทิตตังราคคินาโทสักคินาโมหคินาอาทิตตังชาติยาชาระมาระเนนะโสเกหิบาลิเทเวหิทุเกหิโทมานัสเสหิอุปยาเสหิอาทันตันติวัฏามิเอวังปัสสังพิกาเวสุตตวะอริยสาวกโกจักกุสมิงปินิพพินทติ รูเปสุปินิพินตติจักขูวิญญาปินิพินตติสักขูสัมผัสเสปนิพินตปิยำพิทางจักขูสัมผัสจัปััชยญาอุปชาุติเวทายังสุขังว่าทุกังว่าอัตุขะมาสุขังว่าตัสมิงนิพินตติโลตัสมิงปีนิพินตติทัตเทสุปินิพินตติลู โสตวิญญาณนปีนิพพินทติโสตสัมผัสเนปีนิพพินทติยามปิดทางโสตสัมผัสสปัชยาอุปชติเวทายังสุขังวะทุกขังวะอทุกขะวะสุขังวะตัมตัสมิงปีนิพพินติคานัสมิงนิพพินติคันเทสุปินิพพินติคานวิญญาณนปีนิพพินติคานสัมผัสเสปีนิพพินทติ ยามปิทังคาณสัมปัจปัจจยญาอุปัชติเวทายตังสุขังวะทุกขังวะอาทุกขาวาสุขังวะตัสมิงปีนิพพินตติชิวหายะปีนิพพินตติลาเสสุปีนิพพินตติชิวหาวิญญาเนปีนิพินตติชิวหาสัมปะเสปีนิพพินตติยามปิทังชิวหาสัมปัจปัจยญาอุปัชติเวทายตังสุขังวะ ทุกครั้งว่าทุกขสมุทิค um, รั้งว่าตัดสมิงปีนิพพินติกายะสมิงปีนิพพินติโพทพเพสุปีนิพพินติกายะวิญญาเนปีนิพพินติกายะสัมพัสเสปีนิพพินติยามปิดทางกายะสัมปัจปัจชยาอุปชาติเวทิสุครั้งว่าทุกครั้งว่าอายามตุมาสุครั้งว่าตัดสมิงปินิพพินติ มโนสัมิงปินิพินตติธรรมเมสุปินิพินตติมโนวิญญาณปินิพินตติมโนสัมผัสเปินิพพินตติยามปิทางมโนสัมผัจปัจจยาอุปจายาเวทายตังสุขังวาทุกังวาอทุกขะมสุขังวาตาสัมิงปินิพพินตตินิพินตติวิชวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุต ตมีนายานังโหติขีนาชาติอุทธิตังพรหมจาริยากตาตังการณียังนาปรังอิทธะตายาติมนาชาติอิทะมะวจาาภักวะอัตตมนาเตวิขุภักวะโตภาสิโตอาภินันทุงอิมันมิจจะปะนะเวรยการณสมิงพญญาเนตัสสะภิขุสาหัสสะ อนุปาทายะอา,าสาวิหิตตานิวิมุจจิสูติสิบสามอนัตตลักษณะสุตังเอวัมเมสุตังเอกังสมัยยังภัควาพาลานสียังวิหรารติอิติปะตะเนมิฆะทเยตตาลโคภัควาปจาจวะคีเยพิกุอมันเตสิ รูปังพิกเวอนัตตารูปังจหิตังพิกเวหัตตาอภวิสสะอนัติตังรูปังอภพายะสังวัตเตยะรับเพทะจะรูเปเอวังรูปังโหติเอวังเมรูปังมาอโหสิติยะสมาจะโขพิกเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอภาทายะสังวัตตติจะนภรัปติรูเป เอวังเมรูบางหูตุเอวังเมรูปังมาอาโหสิติเวทนาอนัตตาเวทนาจใิทั้งพิกเวอัตตาอภา,ภาวิสนาทังเวทนาอภาทายะสร้างวัตเตยะรับเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาหูตุเอวังเมเวทนามาอาโหสิติยะสมาจักหู พิคเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอภาทายะสร้างวัตตินะจะรับปฏิเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาโหสิติสัญญาอนัตตาสัญญาจะอีทังพิกเวอัตตาอภวิสัตนาอิทังสัญญาอภาทายะสังวัตเตยะรับเพะจะสัญญาเอวังเมสัญ ยาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยัสมาจักโหพิกเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอภาทายะสังวัตตินะจารพติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหติเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังฆาลาอนัตตาสังฆาลาจหิตังพิกเวอัตตาอภวิสัตตุสุยานิทัง นายิทังสัางฆาลาอภาทายะสร้างวัตเตยุงสัพเพนะจะสร้างฆาเลสุเอวังเมสร้างฆาลาหุนตุเอวังเมสร้างฆาลามาอาเฮสุนติยัสมาจโคภิกขเวสร้างฆาลานัตตาปัสมาสร้างฆาลาอภาทายะสร้างวัตันติจาระภ ปฏิสังขาเลสุเอวังเมสังฆาราหตุเอวังเมสังฆารามาอะเฮสุติวิญญาณังอนัตตาวิวิญญาณันอนิทงพิกเวอาตาอภวิสัตนาหิตังวิญญาณังอภา,าทายะสังวัตเตยะรับเพถะาจาวิญญาเอวังเมวิญญาณัง โหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโวสีติยัสมาจะโคพิกเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอภาทายะสังวัตตตินาจะรับพติวิญญาณนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโวสีติตังกิงมันจะทะพิกเวลูปังนิจจังวาอนิจจังวาติอนิตจังพันเต ยามปานานิจจทุกขังว่าตังสุขังว่าติทุกขังสะพันเตยามปานานิจจังทุกขังวิปารินามะธรรมังกัลลังนุตังสมานุปัสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัญญะทะพิกเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจา พันเตยำปานานิจจังทุกขังวาตังสุดขังวาติสุขังเพยัำพันเตยำปานานิจจังทุกขังวิปาริณามยำบังการลังนุตังสมานุปัสสีตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตังกิงมัดมัญญัถาภิกขเวสัญญา นิจจาวะอนิจจาวะติอนิจจาพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังปิปาริณามะธรรมังกัาลังนุตังสามานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสมะปัสมิเอโสเมอัตตานิโนเอหังพันเตตังกิงมัจจะทะภิกขเวสังขารา นิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจพันเตยัมปนานิจจัทุกขังวะตังสุขสุขขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจัทุกขังปารินามานิธรรมโมอิจกาลังนุตังสัมมานุปัสสิตุงเอตังมะมะเอโสหัสมิงเอโสเมอัตตาติโนภักขวะอัตตาติโนสันตังพันเต ตังกิงมันจะพิกเววิญญาณังนิจจังวาอ,อนิจังวาสิอ,อนิจังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวาตังวาติทุกขังพันเตยัมปานานิจจังทุกขังวิปลริณามาธรรมังกำลังนุตังสามานุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเตตัสมาตังพิกเวยังกินจิรูปัง อตีตานาคตปัจจุปันนังอัตันตังวาไิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหินังวาปณิตังวายันทุเลสันติเกวาสัพพังลูพังเนตามะเนสหะมัสมินะเมสอัตตาติเอวะเมตังยถาภูตังสัมัปัญญายทัตทันทัพพังยากาจิเวธนาอตีตานาคา ตปัจจุปปนาอนัตตาวามหิทธาวาโอลาลิกาวาสุขุมวาหีนาวาบณนตาวาจยาทุเลสันติเกวาาสภาเวธนาเนตังมะมะเหเนโสหะมัสเมินาเมสุอัตตาติเอวังเมตังยะถาปูตังสัมปัจัญญายิทันทัพพังยากาจิสัญญา อติตา,าคะปัปจ,จุบันนาอัจฉตาวาพหินทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนามาวาปานิคาปานิตาวายาทูเลสันติเกวาสัพพาสันญ,ญาเนตังมะมะอะหะเหนุเนวโสหะมัสมินามิโสอัตติเอตังเมติ ยถาภูตังสัมมัตปัญญายะทันทััพังเยเกยจีสังฆาลาอติตานาคะตะปัจจุปันนาอชันตาวาภะหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวานิคาวาปานิคาวาเยตูเลสันติเกวาสัเปสังฆาลานสสะ,ะมะมะเหเนโสหะ มัสสมินาเมสุอัตตาติเอวะเมตังยะถาภูตังสัมปัปัจยายะทัตทัพพังยังกินจิวิญญาณังอตทิตานาครปัจจุปนังอจันตังวาพาหิตทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหินังวาปณิตังวา ยันทูเลสันติเกว่าสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโซหะมัดนิะเมโสอัตติเอวมันตังยะถาภูตังสัมปะมัปปัญญายะทันทพังเอวังปัสสังพิกเวสุตตะว่าอริยะสาวกาอริยะสาวโกรูปสสมิงปีนิพินติเวทนายะนิพินติสัญญาณปีนิพินติ สังฆาลาสุปิสังฆาเลสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุตจวิมุตตสัมิงวิมุตตามีตีอายุโหตีขีลังนาชาตาิชาติอุสิตังพระมจจลิยังกะตังการณียังนาปรังอติตายายติปัญชานตาิติ อินทวะโมจะพระควะอัต,ตมานาปัจจาวคิยาภิกขุพระควโตภาสิโตภาสิตังอภินันตุงอิมันมินจะปะนะเวยยาการณัสมิงพันยะมาเนปัญจาวคิยานิภิกขุนางอนุปาทายะอาสาเวจิหิตานิวิมุตจ,จิงสูติ